เรียนค่ะว่าความช่วยเหลือเหล่านี้เนี่ยเป็นการกลั่นกรองมาจากความช่วยเหลือที่ทาง ทีมงานทางหน่วยอะไรคะทางทีมที่มีนั่งมานั่งปรึกษาพูดคุยกันรวมทั้งทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเองเนี่ยมองว่าผู้ประกอบการขาดอะไรบ้างนะคะมีอะไรที่กรมพอจะช่วยอะไรให้ได้บ้างนะคะในฐานะของความเป็นกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็พยายาม list ออกมานะคะต้องการซัพพลายเออร์เพื่อจัดหาเครื่องจักรไหมเพื่อซ่อมแซมไหมหรือบางที่เนี่ยอย่างที่บอกว่าโรงงานที่เป็นซัพพลายเออร์วัตถุดิบเนี่ย ยังไม่สามารถประคองตัวเองได้เลยต้องหาซัพพลายเออร์รายใหม่แล้วไม่งั้นเนี่ยแม้ตัวเองน้ำจะยุบแล้วก็ผลิตไม่ได้นะคะ ก็ต้องรีบเพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ย ก็มองว่าถ้าสมมติว่ามีในส่วนของ matching ระหว่างผู้ประกอบการที่ส่วนหนึ่งประสบปัญหาด้านขาดซัพพลายเออร์อีกด้านหนึ่งคือก็ฉันมีของแล้วฉันก็ไม่รู้จะไปขายใครแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็สามารถ matching กันได้เหมือนกันนะคะข้อ7เป็นด้านบุคลากรนะคะเพื่อปรับปรุงโรงงานเพื่อซ่อมแซมเครื่องจักรเพื่อผลิตเพื่ออะไรต่างๆนะคะหรือเพื่อขายบริหารก็ว่ากันไปนะคะรวมทั้งอาจจะมีความคาดหวังอื่นและแน่นอนคงจะต้องขอให้ระบุด้วยว่าเป็นความต้องการที่น้อยปานกลางหรือเร่งด่วนแล้วก็มีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นเพิ่มเติมที่ช่วยเขียนไว้ด้านข้างด้วยนะคะอันนี้เป็นความต้องการนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าไอ้ที่เขียนความต้องการเหล่านี้ ทุกอย่างต้องไวฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์ปัญญาได้บอกแล้วว่าในส่วนของแบบสอบถามและรายงานตรงนี้เนี่ยโดยแนวคิดเบื้องต้นเนี่ยคาดหวังว่า ทีมงาน ของที่ปรึกษาเนี่ยนะคะจะลงไปในพื้นที่ประมาณสถานประกอบการละ1วัน หรือครึ่งวันแล้วแต่ความรู้ความชำนาญ นะคะอย่างที่ผ่านมาเนื่องจากเราเป็นการเซอร์เวย์เบื้องต้นเราก็ไปที่ละครึ่งวัน แต่เนื่องจากเราเป็นทีมงานใหญ่ คือมีทั้งวิศวกรรมมีทั้งนักวินิจฉัยเข้าไปด้วย ก็จะรวดเร็วว่องไวนิดนึงนะคะอันนี้แล้วแต่ประสบการณ์แล้วแต่ที่คาดการไว้เบื้องต้นเนี่ยค่าเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่สถานประกอบการละ1วันจะทำรายงานเพื่อรีบส่งรายงานนั้นเข้าสู่ส่วนกลางเพื่อนำไปสู่การให้คำปรึกษาเชิงลึก เพราะว่าถ้าตัวนี้ผ่านกระบวนการทำงานช้าเกินไปให้การปรึกษาเชิงลึกจะวิ่งเข้าไปไม่ทัน นะคะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องกลายเป็น ผู้ให้คำปรึกษาที่พกสปีดไปด้วย นะคะเพราะว่าเราทำงานแข่งกับเวลานะคะนั่นคือ7ด้านของความช่วยเหลือที่มองว่าถามส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งนั้นเนี่ย นะคะก็คือ ทางด้านการเงิน ก็คงต้องออกตัวไว้ในฐานะที่เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นกรมที่ มีวัตถุประสงค์ทางด้านเงินเงินทองทองหลักเป็นหลักแต่ว่าทางกรมเองก็อยู่ในระหว่างของการที่จะมองภาพว่าจะหาแหล่งเงินตรงนี้มาช่วยผู้ประกอบการได้อย่างไรบ้างหรือสามารถต่อยอดไปเขายังไงได้บ้างแต่ยังไงซะเราก็คงจะต้องสอบถามเรื่องของทางด้านการเงินนะคะว่าทางด้านการเงินแล้วเนี่ยเขาต้องการเงินทุนหมุนเวียน สักเท่าไหร่นะคะ เงินทุนหมุนเวียนนะคะก็คือการเอาเงินมาใช้ในระยะสั้นหรือต้องการใช้เงินกู้ระยะยาวสำหรับกรณีที่โรงงานลงทุนสำหรับเครื่องจักรในระยะยาวนะคะ และก็หรือด้านอื่นๆนะคะซึ่งสิ่งที่เขาต้องการนั้นเนี่ยจะนำมาสู่ เช็คชีทส่วนล่างนะคะว่าเขาเองเนี่ย เราคงจะต้องติ๊กต่อไปว่าไอ้คำว่าต้องการวงเงินประมาณนี้หมายเพื่ออะไรบ้างต้องการเพื่อที่จะบางที่บอกว่าฉัน เงินฉันไม่ต้องการแต่ว่าช่วยพักชำระหนี้ที่ค้างไว้นิดนึงได้ไหมก็มีนะคะ ต้องการเพื่อซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างต้องการเพื่อซื้อระบบสาธารณูปโภคต้องการเพื่อซ่อมซื้อเครื่องจักรวงเงินสักเท่าไหร่หรือว่าระยะเวลาเท่าไหร่ก็คงเป็นเรื่องของการสัมภาษณ์พูดคุยผู้บริหารนะคะหรือต้องการในส่วนเงินทุนหมุนเวียนสรุปแล้วเนี่ยวงเงินทั้งหมดต้องการประมาณเท่าไหร่ นะคะตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของแบบสำรวจซึ่งจะนำไปสู่การประมาณการเม็ดเงินในรายงานนะคะอย่างที่อาจารย์ปัญญาบอกแล้วว่าเราพยายามที่จะออกแบบโปรแกรม Excel แบบง่ายๆเพื่อเอาข้อมูลตรงนี้ป้อนเข้าไปและออกมาเป็นประมาณการกำไรขาดทุนและประมาณการเงินออกมาให้นะคะ แต่ก็อย่างที่เรียนว่านี้เราก็ได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมจากทางผู้เชี่ยวชาญว่าอยากจะให้ปรับตรงนี้ตรงนี้เราก็ยังเปิดรับฟังอยู่นะคะก็พยายามจะปรับแก้ให้ มีประสิทธิภาพที่สุดแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ไม่ยุ่งยากเกินไปในการทำงานนะคะ ฉะนั้นค่ะสิ่งที่พูดถึงตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นเงินทุนที่เกิดจากการสัมภาษณ์แล้วก็จากการประเมินจากการมองว่าจะต้องใช้เงินใช้ทองเท่าไหร่นะคะเงินทุนหมุนเวียนที่ใช้ในการดำเนินงานซื้อของจ่ายค่าอะไรต่างๆรวมทั้งอาจจะต้องมีเงินสดในมือนะคะก็สัมภาษณ์พูดคุยแล้วก็ประมาณการกับเขานะคะ นอกจากนั้นค่ะข้อ9นะคะข้อ9เป็นเรื่องของผลกระทบทางธุรกิจจากเหตุอุทกภัยว่านอกจากสิ่งที่ในเรื่องของความต้องการช่วยเหลือแล้วเนี่ยนะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะระดับน้ำทรงตัวอยู่มากน้อยแค่ไหนมีการตัดอะไรแค่ไหนเนี่ยนะคะ แล้วก็คงจะต้องมีการสอบถามว่า ในส่วนของอันนี้จะเชื่อมไปกับส่วนทางด้านของ การมองภาพอนาคตของเขาว่าเขาจะเดินต่อไปได้แค่ไหนรวมทั้งเรื่องของ ผลประกอบการนะคะเพราะโจทย์ของเราคือทำยังไงให้เขาเดินได้เร็วที่สุดนะคะเราก็คงต้องมีการถามว่าคาดการณ์ว่ายอดขายเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยนะคะ ก่อนหน้าที่จะเกิดอุทกภัยเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็คงไม่ต้องแบบว่าเป๊ะ 100% เอากลมๆนะคะ ขณะเกิด ส่วนใหญ่แล้วไม่มี operation ช่วงนั้นอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นศูนย์หรือบางที่ก็ยังมีบางส่วนดำเนินการได้ก็มีนะคะ หลังฟื้นฟูคาดว่าหลังจากฟื้นฟูไปแล้วหลังจากที่เราเข้าไปเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ น่าจะกลับมาเท่าไหร่ที่ดิฉันเรียนให้ทราบว่าแม้โรงงานเขาจะน้ำแห้งแล้วก็ตามแต่เนื่องจากปัญหาเรื่องวัตถุดิบปัญหาเรื่องพนักงานเข้ามาไม่ได้ตอนนี้เขาทำได้แค่ไม่ถึง 10% นะคะตอนที่เราออกแบบตรงนี้เนี่ยนะคะเรามองว่า คือบางครั้งเนี่ยนะคะยอดขายคือเรามีการทำประมาณการซึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ทราบอีกทีเนี่ยเราประมาณการไว้12เดือน ชีวิตจริงมีอยู่ว่า12เดือนนี้ยอดขายอาจจะไม่เท่ากันทุกเดือน ยกตัวอย่างง่ายๆว่าพฤศจิกาธันวา ก็คงได้แค่ประคองหรือนิดๆหน่อยๆเท่าที่มีได้นะคะถ้าโชคดีมกราสามารถที่จะ ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมมีลูกค้ามียอดขายแล้วเนี่ยก็อาจจะกลับมาได้สัก 80% อะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นยอดขายแต่ละเดือนใน12เดือนนี้ไม่เท่ากันก็ได้สามารถที่จะ ใส่คำอธิบายเพิ่มเติมระบุสมมติฐานไว้ได้นะคะตามความเหมาะสมของการเข้าไปสำรวจนะคะจำนวนพนักงานคาดว่าจะเป็นอย่างไรบ้างกำลังการผลิตสูงสุดที่ทำได้นะคะ หรือเคยทำได้หมายความว่าอาจจะเป็นดูจากเครื่องจักรนะคะหรือดูจากที่เขาเคยทำมานะคะหมายความว่าอะไรหมายความว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าย้อนกลับมาในช่วงปกติที่ไม่ใช่น้ำท่วมนะคะช่วงปกติที่ไม่ใช่น้ำท่วมเราก็จะพบว่าบางโรงงานมีเครื่องจักรเป็นอนุสาวรีย์ ตั้งเอาไว้เต็มไปหมดเลยเนาะเครื่องจักรมีเป็นร้อยเครื่องเลยเนาะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยด้วยออเดอร์ด้วยอะไรต่างๆตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีเครื่องจักรที่ทำงานจริงแค่50เครื่อง ถูกไหมคะ กำลังการผลิตที่เขาทำที่เขาสามารถทำได้ก็จะอยู่ที่ชีวิตจริงตอนนั้นของเขาคือประมาณ50เครื่อง ถูกไหมคะแต่ว่าเป้าหมายการผลิต ต่อเดือนนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาจะใช้งานเครื่องจักรของเขาว่าโอเคเขามี50เครื่องเขาคาดว่าเขาจะเดินเครื่อง 80% ของ50เครื่องนั้นอะไรก็ว่าไปแล้วก็จะดูที่สถานการณ์ว่าก่อนอุทกภัยเป็นยังไงนะคะแล้วก็ขณะเกิดซึ่งโดยทั่วไปขณะเกิดอาจจะไม่มีประเด็นอะไรที่จะสามารถรันได้นะคะแล้วก็ประมาณการหลังฟื้นฟูคาดว่าจะเป็นเท่าไหร่เขาจะกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองกะของการทำงานเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ต้องดูนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าบางที่เนี่ยนะคะพอเรารู้เรื่องตรงนี้เรื่องของจำนวนคนงานนะคะบางครั้งเราจะพบว่าพนักงานจากเดิมมีประมาณ90คนทำงานไปไม่ต้องมี OT วันนี้พนักงานเหลือประมาณ40คน OT อัดสุดฤทธิ์เลยฉะนั้นมันจะมีผลต่อค่าใช้จ่าย ค่าแรงด้วยถูกไหมคะเพราะค่าแรงมันจะเปลี่ยนไป อาจจะเพิ่มขึ้นก่อนเกิดอุทกภัยด้วยซ้ำ ซึ่งจะเป็น part ต่อไปในการสัมภาษณ์ แต่การถามตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าสภาวะตอนนี้เขาเจออะไรอยู่บ้าง โอเคไหมคะ นะพอเห็นภาพนะคะ และนะคะในแบบสอบถามเนี่ยข้อที่ต่อไปนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าเราพยายามที่จะสอบถามจาก โดยกฎแห่งการสอบถามเราก็จะถามจากเรื่องสัพเพเหระเรื่องภาพว่าสุดท้ายก็มาลงที่เรื่องของบัญชีการเงินซึ่งอันนี้เนี่ยต้องเรียนตามตรงว่า เราก็มองว่านะคะมีความลำบากใจเหมือนกันในการที่เข้าไปคุยกับผู้ประกอบการในช่วงแบบนี้ถามเรื่องเงินเงินทองทองผู้ประกอบการ อาจจะรู้สึกอึดอัด แต่มันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่หลายๆผู้ประกอบการนั้น ยังไม่ได้มองตัวเอง และจากการที่เราเข้าไปสำรวจเบื้องต้นนะคะ ถ้าเราสามารถ แสดงความชัดเจนให้เขาทราบว่าเราต้องการมองภาพอะไรให้เขาผู้ประกอบการไม่มีปัญหา ผู้ประกอบการพร้อมที่จะพูดเลขกลมๆกับเราได้ นะคะอันนี้จัดตามความเหมาะสมคงไม่ต้องถึงขั้นว่าพี่ เราจะมาช่วยพี่เอางบมาให้เราหน่อย มันไม่ได้แล้วล่ะจังหวะนี้ถูกไหมคะนะคะฉะนั้นก็คงใช้พูดคุยเอาว่าด้านการเงินในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเขามีภาระหนี้ก็คือยอดเจ้าหนี้ค้างชำระเนี่ยอยู่มากน้อยแค่ไหนนะคะ เขามีภาระของเจ้าหนี้สถาบันการเงินอีกแค่ไหน นะคะบางที่นะโชคดีหน่อยก็คือเงินเงินทองทองไม่ได้มีปัญหาหลายๆที่มีภาระคงค้างอยู่ ยังไม่มีน้ำท่วมก็มีภาระเงินกู้แล้วมีดอกเบี้ยแล้วนะคะ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในการเดินต่อไปหลังจากนี้เขามีวงเงินเหลือสำหรับทำมาหากินไหมนะคะ ยอดลูกหนี้ที่สามารถจะเรียกเก็บเงินได้เนี่ยเหลือแค่ไหน หรือลูกหนี้ลอยไปกับน้ำแล้ว นะคะอันนี้ต้องบอกอย่างนี้ค่ะคือสิ่งที่เราถามเรื่องการเงินเหตุผลง่ายๆก็คือเราอยากรู้ว่าตอนเนี้ยในหน้าตักเขาที่เหลืออยู่เนี่ยเหลืออะไรอยู่บ้าง ถูกไหมคะถ้ามีภาระหนี้ก็ต้องจ่ายหนี้ถูกไหม แปลว่าต้องเตรียมเงินก้อนหนึ่งถ้ามีลูกหนี้ที่ยังค้างเก็บถ้าลูกหนี้ไม่ลอยไปกับน้ำก็น่าจะดึงเงินกลับมาได้ถูกไหมคะ สินค้าสำเร็จรูปถ้ามีของอยู่บ้างก็เอาไปขายได้ ถูกไหมคะถือเป็น สินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่สามารถไปสร้างให้เกิดเงินกลับมาได้ นะคะ วัตถุดิบก็เช่นเดียวกัน นะคะรวมทั้งเงินสดในมืออันนี้เงินชัดๆแต่ปัญหาบางครั้งเราพบว่าอย่างนี้ค่ะสินค้าสำเร็จรูปที่มีอยู่เนี่ย มีเยอะก็จริง แต่จม คือขายไม่ได้ มันก็ไม่สามารถเอามาใช้เป็น เงินที่คาดว่าเขาไม่ต้องไปหาเพิ่มได้ ถูกไหมคะฉะนั้นการสัมภาษณ์ตรงนี้นั้นคงจะต้องเป็นการดูเอาที่หน้างานว่าสิ่งที่เขามีสำหรับทำมาหากินจริงนั้นเนี่ยอย่างเรื่องของสินค้าสำเร็จรูปที่จะเอาไว้ทำมาค้าขายหลังจากฟื้นฟูเนี่ยมีอยู่ไหมมากน้อยแค่ไหนนะคะ มากน้อยแค่ไหนถ้าสัมภาษณ์พูดบางครั้งบางที่เราก็สัมภาษณ์พูดคุยบางที่เราก็ไปนับคร่าวๆกับเขาอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็จัดเอาตามสภาพนะคะเราคงเป๊ะๆไม่ได้ก็ต้องจัดเอาตามสภาพเพราะว่าเราก็คงไม่อยากรบกวนในเรื่องของการถามเงินเงินทองทองมากนักแต่ว่าจากการที่เราทดสอบแล้วแล้วเราอธิบายวัตถุประสงค์ชัดเจนเนี่ยผู้ประกอบการเข้าใจได้ประมาณการให้ทราบได้นะคะ นอกจากนั้นค่ะก็จะมีเรื่องของประมาณการรายจ่าย เงินจ่ายต่อเดือนนะคะประมาณการเงินจ่ายตรงนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของ หลักๆนะคะสำหรับโรงงานนะคะที่เป็นลูกค้าหลักของเราก็ไม่พ้นวัตถุดิบนะคะค่าแรงค่าโสหุ้ยนะคะ ประมาณเท่าไหร่นะคะ เงินเดือนส่วนของขายส่วนของบริหาร นะคะแล้วก็ดอกเบี้ยต้องเรียนตรงนี้นะคะขออนุญาตแลกเปลี่ยนนิดนึงสำหรับที่ปรึกษาบางท่านที่อาจจะ ไม่คุ้นเคยกับทางเรื่องของกำไรงบกำไรขาดทุนสักเท่าไหร่นะคะในด้านของธุรกิจเนี่ย ถ้าในด้านของการปฏิบัติแล้วเราผลิตสินค้าเพื่อขาย สำหรับด้านเงินเงินทองทองมันก็หมายถึงว่ามีรายได้หักต้นทุน ขายถูกไหมคะต้นทุนขายก็หมายถึงวัตถุดิบค่าแรงค่าโสหุ้ยนั่นเองซึ่งเดี๋ยวจะไปโชว์ไว้ในงบกำไรขาดทุนให้ทราบนะคะเรารวบรวมผลประกอบการตรงนั้นมาแล้วเราเรียกชื่อเขาว่างบกำไรขาดทุนหลังจากที่หักต้นทุนขายแล้วมันก็จะได้สิ่งที่เรียกว่ากำไรขั้นต้นแล้วก็ในส่วนของธุรกิจจริงๆแล้วนอกจากโรงงานแล้วเราก็ต้องมีคนขายคนบริหารมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอีกก้อนหนึ่งขึ้นมารวมทั้งอาจจะมีภาระดอกเบี้ยหัวข้อนี้จึงมีการสอบถามว่าอะไรบ้างหนอที่เราจะต้องที่ผู้ประกอบการจะต้องจ่ายหลังคือทำมาหากินจริงหลังจากนี้จะต้องจ่ายอะไรบ้างนั่นเองนะคะ นั่นเองฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสัมภาษณ์ได้จากการประมาณการผู้ประกอบการทราบตัวเลขเบื้องต้นอยู่แล้วแต่อยากจะให้มองเผื่อไว้นิดนึงว่ากรณีนี้มันเปลี่ยนไปละ นะคะอาจจะต้องมีในเรื่องของการยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้บอกเรื่องของการเพิ่ม OT มีผลไหม ค่าใช้จ่ายมันจะเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องตรงนั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวในโปรแกรมที่เราเตรียมไว้มันจะผูกไปสู่เรื่องของการคำนวณจุดคุ้มทุน เพราะเป็นโจทย์สำคัญมากที่เราต้องช่วยผู้ประกอบการคิดว่าแล้วคุณจะต้องวิ่งไปให้ถึงเท่าไหร่ นะคะเพราะเราพบว่าบางครั้งเนี่ย ช่วงหลังฟื้นฟูผู้ประกอบการเองนะคะผู้ประกอบการเองบางที่ก็คือไม่ทราบว่าผลการดำเนินงานเป็นเท่าไหร่แม้กระทั่งประมาณตัวเลขออกมาแล้วเราก็ยังพบว่าไม่รอด ก็ต้องคุยผู้ประกอบการว่า อาจจะต้องปรับแผนใหม่เพิ่มเติมนะคะถึงได้บอกว่า สิ่งที่เราเข้าไปครั้งนี้เนี่ยนะคะวัตถุประสงค์หลักก็คือ จะช่วยผู้ประกอบการภายหลังจากเกิดน้ำท่วมแต่มันก็มีเรื่องบางเรื่องที่มันเชื่อมต่อมาจากหลายปัจจัยก็จะต้องมองเผื่อเขาด้วยนะคะแล้ว